วันที่6วันที่1 5พฤศจิกายน68 2อง8ข้าพเจ้าสุวิศิตการจัดขอเปลี่ยนวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธมบูชาสังฆบูชาแลอัจฉริยะบูชาแต่องค์พระขวัมปติเทะเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนดามณีขอเทพเทวาดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ ขอรูปภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพธทวดาทั้งหลายโปรดจุมบานที่จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรอย่างการสวสดตัตยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสุอัตตราขจันติเทวตาสัทธมังมุนิรันจาศาสุนันโตสรโมกทังสัทเค,คาเมจรูเปสิริสิกขาราตเตจันตลิเควิมานีทีเปรัตเทจขามีตารุวะนาคาหานเงเคหาวัตุมะฮิตเกเต ภูมิมาจยันกิเทวาชจรฐานลบวิสมียักขะกัตปนาคาติทันตาสันติกียังมุนีวารวัจนังสัตตบูเมจุนันตุธรรมสวัสดการุอายมปตันตาธรรมสวัสดการุอายมปตันตาธรรมสวัสดการุอายมปตันตาบทสวนนมกาเศรษฐิคาถานนโมตัสสะปะปวตุราตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะปวตุราตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะปวตุราตุสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวนสัจจกิริยาคาถานนัตถิเมสระนังอัยังพุทโธเมสระนังวารังหิเตนะสัจจวัชนนะ ส่วนที่มีหงตุสัพพทานะที่มีสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะส่วนที่มีหงตุสัพพทานะที่มีสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะส่วนที่มีหงตุสัพพทานบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัตไายะสัพพปานิยังอุเรตวาปรรมีสภาวะปตุสโพติมุตตมังเอเตนะสัจจวัจชนะมาหนตุสัพพุปถวะ มหากรุณิโกนาโตยตายะสัพพปานินันภูรตวาปรามีสัพพาปโตสัพโตริมุตมะนังเอเตนะสัจจวัชนะมาวันตุสัพุปตะวามหากรุณิโกนาโตสุขายะสัพพปานินันภูรตวาปรามีสัพพาปโตสัพโตริมุตมะนังเอเตนะสัจจวัชนะมาวันตุสัพุปตะวะอดส่วนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังปะกวาสังเกสุภิหญาติกะปิลาวัตุสมินมาวันิมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติปัจจมาติิภิกขุสเตนิสเปหิมะอาราหิเตหัส เทวตายะกุญญานสัมนิปะติตามุตติพะวะนตังปะเสนายะภิกขุสังคัชชะอะตักุตะตุนังสุตะวาสกายิกานังติเทวะวานันเอตัตะโหติอะยังคงพะคะวะนสัจเจสุวิหารติกะปิละวัตตุสัมมินมะหานะนินมะหันตังภิกขุสังเชนัสสันติปัจจัมมะเตภิกขุสัตเตหิสัตเตหิวะอะระหันเตหิทัสสัญจะโลกะทาตุนี้เทวะตา ยันหนูน้มะยมปีเยนะพระกวาเตนุปัสังกเมยันมะอุปัสังกมิตวาพระกวาโตสันติกีปจิกาคาตาประสยามันติอตาโคตาเทวตาเสยยะตาปีนามะประวาปุริโสสมาธิตังวาภาหังภาสาระยะภาสาริตังวาภาหงสมิตเชยะเอวะมีวะสุทาวาเศสูเทเวสุอันตระหิตาพระกวาโตคูระโตปตุระหังสุอตาโคตาเทวตาพระกวนตังอภิวัตเทตวาเอกามันตังทางสุเอกามันตังติตาโคเอกาเทวตาพระกวาโตสันติกอิมังกาตังราสี มหาสมัยุปวันนัชวินทิวัตกายาสมาคตาอาภะตัมหาอิมังธรรมสมัยังทักกิตายิวะอัปราชิตสังกติอัตะคอัปราเทวตาภะกัวัตูชนิกียิมังคตาังอาพาสิจตระพิโกวุสมาตาหังสุกิตะกิตังอัตโนอุจุกามาการสุสารติวะเนตานิคะจิตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตะคอัปราเทวตาภะกัวัตูชนิกียิมังคตาังอภาสิจิตวะคีลังจิตวะปลีขังอินทะคีลังโอหัจจามีชาเตจารันติสุทามิมลา จักขุมัตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอัปราเทวตาปัจกัปโตชนิเกีมังกาตังอภัสสิเยเคจิพุทธังสันังคตาเสีนาเตฆมิสันติอปายภูมินปายะมนุสังเกหังเทวการยังปริปุริสันติติอัตคูพรควาภิกขวมันเตศเยปุเยนาภิกขเวทัสสุโลกัาตุสุเทวตาสันนิปติตามเวนติปตากตังทัศนายาภิกขุสันกจายปิเตภิกขเวอเหสุวัติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีปะกวันตานันเอตัปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อหิฮสุงเสยยะธาปิไม่หึงเอตระหิเยปิเตพิกเวทพิสันติอนาคตมัททานันอรหันโตสมัยสมาบุธาเตสัมปิทประวันตานันเอตตักรามาเยวะทิวตาสามิปติตาพวิสันติเสยยะธาปิไม่หึงเอตระหิอจิคิดสามิพิกเวทีวกายยานันนามานิกิตายิศสามิพิกเวทีวกายยานันนามานิเทสิสามิพิกเวทีวกายนังนามานิตังสุนาตตาสัตตุกังมานาสิโกรธาปะสิสามิติเอวอมปันเตติโคเตพิกุภะวะโตปัจัตสุสูงภกวาเอตตะทโวจัตสิโลกมนุุกะสสสััมมิิยตตตทา เยสิตากิริกัปรังปะหินตาสมาหิตาปุตุสีหาวัสลีนาโลมังสาวิสมุโนโอทาตมนาสาสุธายุปัสสนามานาวิลาเพนโยปัสเตยตาวะวณีกัปิรวัตถวีอัตโตอมันตยิสัทธาสัพเพเจศาสเนระเตทิวัคยาพิการตาเตวิชานันทภิกขุเตจารตปรมกรุงจุตวาพุทธศาสศาสนาเตสัมปตุรหมุยานังอมนุสานตศาสนังอติเคยสตัมมัตถคุณสหัสังอัตสัตตเรมสตังเอเกยสหัสานังอมนุสานะมัทธสุงอติเกันตัมมัทถคุณกิสาสภาพุทธาอหมิตรจาสภา สัพพังอภินยาญาว่าวัคคิตรวาณัจจคุมาตัตุอมันตยิสัทธาสาวกเกศาเสนรัติเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกาโบเยโมหังกิตายิสามีคิราหิอนุภุปะสงคสัตตะสหัสามวิทยาคุมากรปิลวัฏวาอิทธิมันโตชิติมันโตวันับมันโตยัสัจโนโมุธมนาพิกกมุงพิกุลังสมติงวันังจัสาหัสาเหมวัตายัตขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนบมันโตยัสัจโนโมุธมนาพิกกมุงพิกุลังสมติงวันัง สารตาคิราติสหัสสายจักขานันนทวันนิโนยิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิกามุนิคุนังสมิติงวันนันอิจเตเลอิจเตโซลัสสหัสสายยักขานันนทวันนิโนยิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิกามุนิคุนังสมิติงวันนันเวสามิตาปัจจตสตายักษานันนทวันนิโนยิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิกามุนิคุนังสมิติงวันนันกุมพิโรราชกยิ่งเวปุลสานิเวสนันพิญโยนังสตัสหัสสังยักษานัง ปุริมัญจาที่สังราชาทัตตะรโตปัสสาสติทัตตะปนังอัติปฏิมหาราชายัติโสปุตตาปิตัสสภะโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะชันสิโนมุทบนาภิกขมงภิกุนังสมิตินมนังทักินันจัตที่สังราชาวิรุฬห์ตัปัสสาสติกุมพัฒนานัติปติมหาราชายัตชายโสปุตตาปิตัสสภะโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะชันสิโนมุทบนาภิกขมงภิกุนังสมิตินมนังปัจชิมัญจาที่สังราชาวิรุปโขปัสสสติ นาขันังอธิปติมหาราชายศสริโสภุตาปิตสัพหะาวูอินทนามาหมาพลาที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสชจนูมุทธมนาริกมุงพิกุณังสมิติงวันนั้นอุตารังจักที่สั่งราชาภูเบรุตัสปสานสติยักขันนังอธิปติมหาราชายเิริโสปุตาปีตสัพห่าวูอินทนามาหมาพลาที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัศสจนูมูทัมนารพิกมุงพิกุณังสมิติงวันนั้นปุริมาที่สั่งพระตาลถูทักขินีน้วิรุณาภูปจิมีน้ำวิรุปปะคูัง จตารูเตมหาราชาสัมปันตาจตุรุทิศาทันทรมนณาอัตังสุวณีกับปิลาวัตวีเตสังมายาวิณุตาสาอากุบัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูชวิภูโตสาจันทโนการเสิโตจักกินุมันตุนิมันตุจักปานาโทโอปามัญเดจะเทวสุโตจามัตริจิตาเซโนจันทละโณนารุราชาชโนสภูอากูปัญจสิโกเจวตินพารูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชนโงัฏปาศาราจราชุ พิโมงธรรมนาพิกระมุนพิกรุณาสมิเตียงวันนันอธากูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตจักการภาสัตตราอาคูปายาคาสหญาติพิยามุนันทะัตะรัตถาจะอากูนาคายาสัยสนูเอราวัโนมหานาโคสปคัรสมิติงวนันเยานาคาราเจสหาสาสารันติทิพาธิชาปคีวิสุทธจักูวาหาญยะสาเตวันมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอพยันตทานาคาราชานามสิสุปนาโตเขมมามากาสีปุทโธสันไใหหิวัจจะหิวต้องยันตานาคาสุปนา ชนะมะกัรสุภุทภังจิตาวัชรหตัตถีนะสมุตังอสุราสิตาพาตโรวัสวัตเสเตอิทิมันโตยัสสัญโณการละกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวทัสสาวีปะจิติสุจิติจักปหาราโทนมุจจิสาสตันจักรปริกุตานางังสัพเพวิโรจนะมกังสนัยตาภาปะลิงเสนังราหูปัทมุปปะขมูลสมัยุทธานิขตติปิกรังสมะติมงนังนนานอาโปจเทวาปัตวีจัตเตโชวายวุตากขมูลวารุณาวารุณาเทวาโสมูจายัสาสาสหะ เมตตาการุณายกิกาอักูเทวายะสันจิโนทัศเตทัศธากายาสัปินนัตตมันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสันจิโนมุทมนาพิกามุงพิกุลังสมิตริเมนังเวนทูจักเทวาสหายริจักอสมาจัตุเวียนยมาจันทสุปนิสานเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปนิสานเทวาสุริยมาคูปุรักิตาณขันานิปุรักิตวาอารกูมัทวราหกาวัชุนังวัสโวเจโตสกุปะขาวคุเรนตโตทัศเตทัศธาคายาสัปินนัตตมันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันละมันโต อทากูสาหะปูเตวะชลมมณีิการิวอาทิจการจารุชาจักอุมภาปุพนิพานินวัตุนาสารธรรมจักอาจุจางจานิจกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัศวเนศนาทัตุธาการธรรมานักรอาจุจจางจาิณีจักาสนโตยะนุมินาอาุูอาคูวัศวเนมนาวัตุนาจาหธรรมาจักรอานุตจางการณีจักาสุเยะรุหิราอาคูอาคูวัศวเนานาคูเทวา ยัสสจิโนทัศเตรษฐทัศสถานกายาสัพพินานตมานิโนทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยัสสจิโนมุทธมานาพิกามุนพิกุลังสมิติมันังสุการุณมหาอรุณาอากูเปกนัสสัสหาอุทาตักขายาอานปามุขาอากูเทวานยะยิจักขณาสตามตาหาราคะชานิสการจัจยัสสิโนทัศนยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวัตสติทัศเตรษทัศสถานกายาสัพพินานตมานิโนทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยัสสจิโนมุทธมานาพิกามุนพิกุลังสมิติมันัง คีมิยาตุสิตายามากัรตกาจยะกันสิโนสัมพิตการามาเสถานโชตินามาจ่าอาสาวาทิมารตินูอาคูอาคูปังอาตาคูปะระนิมิตาทัศเศรษฐะทศธากายาสัปินันตวมนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสินโนโมทมนาพิกมูลพิกุณังสมิตินวันังสัตติเตเทวานิกายาสัปินันตวมนิโนนามันวะเยนาอัคันฉุนเยจันเยสัพิสาสหะโอขุทธัชติมัคคีรังโอคัตตินะมนาสวังท้าเคโมขัตระหนังคังจตองะอสิตาติตันสุพรัม สุพรามาปรมัตโตจักปุตตาอิธิมาโตสหัสนังกุมารโอติโสจักโสปะคะสมลิงติวันนันสหัสจักพรมาโรกาหนังมหาพรามาพิติกติอุปปะโนชุติมันโตพิสัมมากาโยยสสิติโสทัศเสตตอิสราอาคูปเจกรรมสวัตติโนเตสังจักมัจตุอาคารหันติโตปริวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตเสนทีเทเวจะฟัมหะมะเกยมารัชนาอภิกรรมิปัสสะกันหะหัสสะมันที่ยังเอตะกันหะหัตตะพันทัตตะราเจนะพันธมตุะม สมันตาปริวาริตะมาวุบุจิตาคุณจิตังอิติตัตถะนิหาเจนูกันนิหาเจนังอภิไสยิปันินาตะละมหัจจะสรังกัตตะวานะเพระวังยะถาภวุสปูเมโขธ่นายันโตสวิชุโกตถาโสอาจุทธามติสังกุโตอจายังวเสีตัญจาสพังอภิญญญยภาวะวัคกิตตะวานะจะคูมาตโตอัมันตายิสัตถะสาวกเจศาสนาเจมาลัสนาพิกันตาเตวิชนะพะพิกขุเตจาตะปะมะกรุณจะตะวาพุทธสักศาสนานัมวิตระ เคหะปก,กามุลเนสังลูมันตีอินชยุงสเพวิจิตสังคามาพยาติตายสาัสสินโนโมูลทันติสหาุเตหิสวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะประกักกรนโมเมพุทธเตชะชัสสาราตนกยะธรรมิกาเตจัตปสิทิปสีเทวานารายะประักมีสุราสิทธิพรรมมาจะอินทาจะจะตตุโลกาคัมเีรักกาสมุทาปูตุมขังคาจักสักพรมมามะ ชยะประสิทธิพวันตุเตชายะชยะตารณีตารณีอุทธติอุทตินาทีนาทีชยะชยะคานละตณะละนิัยนิไรใสเสนะมีรุราชะทาละนาราชีชยะชยะกัมปีระโสมปีนาเคณทะนาคีปีสาจักจัพูตักกาลีชายะชยะตุนะนิมิตาโรทีชายะชยะ สิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชยะวารุณะมุขศาตราวชยะชยะจำปาทินาพระกุระคันทกะัชยะชยะคัจฉะนะตุรงสุการะผู้ชมสีหะพระยักษ์คีปาชยะชยะวารุณะมุขยาตาจิกาชิตะเสนารีปุณสุตินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยะพระดานีละ ตะลีสัทธาสุชัยาชยชยะาธารณีสารณตินสัทธาชยาชยะมังกราชักรัญญาพระวัคเีลชยชยะาวารักยัีชยะชยะารักษสีสุระผู้ชาเตชะชยะชยะพระรมยามเมิทะาเนียพระขณะชยะาชยะราชาที่ราชสาชัยชัยยชยะปัทภินสพันธ์ชยยชัยอาอหันตาปเจกับพุทธสาวัง ชายะชายะมหิสุโรอารุอารินเดวาชายะชายะพารัมอามาสุระโคชายะชายะนากโกวิรุณฮังโกวิรุปโคย,ยันทิมาลวิอินโทจเวนะเตโยจักกุเวโรวะรุรนโนปิจักอะคิวาโยจักปะชุมโมกุมาโรทัตรทารัตโกาอาัทธารสัตมหาเทวาสิทธิตาปัสสัตอัทโยอิชโนุสาวกาสภา,า,า,าชายะรามุ พวันตุเตชัยยะธรรมูรจัสังโฆจัตถะปาโมจชัชยยกันเอเตนะชาอิยะเตเจนะชัยยะสุธีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโทตุเตชัยยะมังคังชโยปิพุทธสักสิริมโตอยังมารักษาจัตรปาปิมาโตะตราชโยอุโคโสยามโพธิมันธีปมุทิตาชัยยะตทาพาระรัมหะมะขนามห ah ิสินุชโยปิพุทธสักสิริมโตอยังมารักษะจัตปาปิมโต ปราชโยุโคสยมโพธิมันเทปะโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหิสนงชโยปิพุทธะสิริมตอายังมารัสสะจากปาปิมตปาราชโยุโคสยมโพธิมันเถปะโมทิตาชยะตถาติวะคณามหิสโนชโยปิพุทธะสิริมตงอายังมารัสสะจากปาปิมต ปาราชโยอุโคสายมโพธิมันทีปะมูติตาชยัตตทาสุปันนะขณามหิสินชโยปิพุทธสัจสิริมตอยังมารัสัจจะปาปิมตัวปาราชโยอุโคสายมโพธิมันทีปะมูติตาชยัตตทานาะขณามหิสินชโยปิพุทธสัจสิริมตอยังมารัสัจจะปาปิมตปาราชโยอุโคสายมโพธิมันทีปะมูทิตาชยักตาธาสัพระรัมหามาหะมะขณามหิสินชัยันโตโพธิยามุรีสักยานังนันทวัฒนู ออวังตวมิเชยงหูหินสะเทนจุขยมังคลีอปราชิตตะพันังเกสีสีปัทวิปุงค arya ภิเศจิสัพพคุทันังอคัปโตปมุทคิสุนักตังสุมังคลังสุปะกตังสุติตังสุโกโนสุมุหโตจสุจิตังธรรมจาริสุปะทักกินังไตรยกรรมังวจารกรรมังปตะกินังปตะกินังบุญกรรมังปฎิทเตปตะกินาปตะกินานิกัตตวานะระพันตทีปตะกินีเตอทะกัถาสุขิตาวิรุฬาพุทธศาสนีอะโรคาสุขิตาโมตะสหสเปหิตยาติพิสุนันตุภูณาโตเย ทีวาอัจฉินธานีอธิคตาทีขายุกาสถาบุตุสุกิตาวณนตตสัพพทานรักขันตุสัพพสตางคนังรักขันตุพินาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตทะยุตทะกาลีภวสันตุวัฏสงวัสาวราคะหะกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจักสัพพทากายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุยธถารรหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตังอีวเมีสุตังเอกังสมยังพระวาสาวัตถิยังวิหารติเจตะุณีอนาคปินทิกษะอาราเมตัตตะระขงพระกวาพิคูอมันเตสิพิขวุลติพระทันเตติพระทันเตติ เตพิคูภควตโตปจัตโตสุมกวาเอตัตโวจัอุปทาวาพิขวีปทาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาตตุธรรมะติตาตาธรรมะนิยามตาสัเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตัอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสัมมีตวาอจิพติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติสัเพสังขาราอนิจจติ ปาทาวาพิกเวตถาคตานองอนุปาทาวาตถาคกตานังพิตาวัสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเปสังสารุกาติตั้งตถาคกตัอภิสัมพุชติอภิสัมติอภิสัมพุชจตวาอภิสัมตวาอจิคติเทเสติปัญาเป ติปัทเปติวิวัตริติวิภัชติอุตานีกโรติสเปสังคาราทุกาติอุปปาทานวาพิกเวตถาคตาโนนุปาธาวาตถาคตานนทิตาวสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมะอนัตตาตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสมตวาอจิตติเตเสติปัญญเปติปัทฐเปติวิวัรติ วิภาชติอุตามีกรุติสัเิธรมาอานัตตาติอิทัมะโวจักปะกวาอัตตมานาเตพิคูภะกวาโตภาสิตังอภินัตทุนติบทสวดพัทธิกรัตะัคาถาอติตังนานะวะคะเมยยะนับปฏติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระบวถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัา,าตัตามไปหินันตังอปะตะนจักอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัทธะตัทะวิปัสสติอาศนีรังอาสังกุป,ปังตังวิทามะนุปภะรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนความแทนเขาควรพ,พ่อคุณอาการเช่นนั้นไวอัจฉริยะกิจมาตะปังภูมิัญยามารานังสุบีความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นิโนสังครันเตนนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการเปีเ่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาะมากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารริมาตาปิมอโโปรัตจะมะตันทิต,ต,ตังเวพัเทกระโตติสันโตอจิคเต,เตมุนิผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยเช่นนั้นไม่เกียดขานนการทงอานมณ์ทางคนมาผู้เป็นอยู่แม้ราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคนะ สัพเพส,สังาราอนิจางสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่จ,จิตาตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราไม่ควรถือว่าเราว่าของรังว่าตัวว่าตนของเรา ตุ้วังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ย,ยั่งยืนตุวังมรนั่งความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมยามริตัพพังอันเราจ,จะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะนะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอันิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมนีนิยตังนิยักตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังการโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่ใน,นอะเปตะ วิญญาณูครั้นปัจจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิง้งเสียแล้วอธิเสสะติจักรนรนทับปัทวินซึ่งแผันดินกระลิงกลังอีวะปะนุดดังท่อนไม้นะท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาอนิจจาวัตสังการาสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงนองอุปาทวัยธรรมวิญนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานีรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ตสังมูปสมูจูค,ความเข้าไปสนุกระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกลาลังตายอยู่มารินสุจักมาริสานีที่ตายแล้วและกํลาลังจะตายแต่เทวังปันมาริษามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอกตังสยงูความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบิดสวดเมตาย,ย,งยงังกิจจิยังกิจจิกุศลังกรมังสัพเพหิต เตหิกัตังปุลญังนุอนุโมทันตุสุนันตตโพนโตเยเทวาอัศมินทามีอธิคตาทีขายุกราสัททามุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุมาตาภิตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปีสาสัพเพยักขาสัพเพเตตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริอยู่ ปัจชายะสุขิตาหงตุทุกขาปมุจฉันตุสัพเพนักขตาสุกิตาหงตุทุขาปมุจฉันตุสัพเพเทวาสุกิตาหตุทุกขาปมุจฉันตุสัพเพสามะทินันชมิจันตุบทวดบูชาบูปุทวดนโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติภะกวานโมโพธิสัตตออคันติมายะอิติภะกวาณโมโพธิสัตตออคันติมายะอิติภะวาปฏิทานนาคาถายาเทวตาสันติ วิหารวัชินีทูเปย์ขลือโพธิคเรตาลินตาลินตาธรรมทานินะพะวันตุคูชิตาสุขีการุณเตระวิหารมังตะเลเทราจามัชฌานวการจักรพิฆวงสารามิกาธนปฏิปจกาคามาจัตเทสานิขมาจัติสราสปานปูตาสุติตาพะวันตุเตชราภูชาเยปิจันตสัมปวาเสสังเศธชาตาอัตบูปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจติสภีปิทุกขสะการุณตุสังขยัน าตุเจดังสตส Omaha, ังธรรมูธรมัตถราจตุกรลาสังโคโวตุสมะโควะอัธายะจะหิตายจักรอเมระคตุสัตธรมูสัเพปิธรรมจาริโนวุติสกลาปุเนยามะธรรมีอริยปเวติติปัสนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทาลันปเวชนโตกาเลเทวูปวัสตุวุติภาวายะสตานังสมิทังเทเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอันตรจังนิจังรักขันติปุตตะกังอวังธรรมเนราชานุปชังรักขันตุสัพพทา เทวาเทวาตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันิทุกขาปยาปตาจันิพยาโสกปตาจันิโสกังหุนตุสภพปิปาริณูเอตาวตาจะอามิหิสัมปตังบุญยะสัมปตังสภีเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังพรทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาพิรตานุสุขจันตุเทวาตาคตาสุเมงคละคาถาหุนตุสัพพังสุเมงคลังรักขันตุสัพพเทวาตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุเยื่อตันัง โวนตุสัพพังชุมังค์ขลังรักขันตุสัพปติวตาสัพพัฒมานุภาเวนะโสตีวุตุนิรันตรังโวนตุสัพพังชุมังค์ขลังรักขันตุสัพปติวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสตีวนตุนิรันตรังสัพพพพุทธาพระปัตตาปัจจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันมาทานมิสัพปโสสัพพพพุทธาพระปัตตาปัจจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันมาทานมิสัพปโสสัพพพพุทธาพระปัตตาปัจจิกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันมาทานมิสัพปโส สัพเพุทาพระลตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจตีชนะรักัมานิสัพะโสสัพเพุทาพระลตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจตีชนะรักธัรมทานิสัพปะโสสัพเพุทธาพระปตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจตชนะรักัมานิสัพะโสสัพเพุทธาพระปตาปจีกนันจะยังพลังอรหันตานันจตชนะรักมานิสัพโสสัพพุทาพระปตาปจกนันจะยังพลังอรหัตานันจตชนะรกัมานิสัพะโส สัพเปพุทาพระรัตตาประเจกากัน,นจยังพลังพลันตานันจะเจนะรักรรมทานิสัพสู ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดทะย,ยานพระสูตรพระพุทธม์นี้้าพระเจ้าขอนอนเกล้าท่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าจิาาริดกิจพระบรมราชชินีน,นั้นพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้เจด็จส,สาานนู่สวรรคารายคอานที่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสเพเสด็จมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทุกวงให้มีแหลงน,น่าได้ชนิตนั่นคงเป็นสมาชิอันชอบรมคำว่าไม่มีคำว่าอดใจกยกจนขออย่าไดีมีจากข้าพเจ้า ขอพระเจ้ามีสมมาติติตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเตืนอีกทั้งขอเทพเจ้าเทพปยดาเจ้าทั้งหลายผู้ดได้รูปโมลขณะสารุกลายในบุญบุญสนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพหนึ่งมงคลจะสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงหมูล็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพแบล็กทันุภาพศักดิ์ศิษย์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้รับครองและบูชาทุกประการ